สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาวหล้าคนผู้ฮ้ายใหญ่ผู้บ่ใครส่ำหมู่อีกแล้วเด้อจ้ะนี่มื้อนี้ได้อิหยังมาฝากพี่น้อง หมูยอ หมูยอ <laughs> หมูยอเด้อจ้ะอันนี้คือที่ซื้อมาจากอันเซเว่นเนาะจ้ะหรือว่าอันร้านขายทั่วไปเนาะจ้ะอันนี้หมูยอ อันหลายบ้านหลายหม้องหลายบ่อนหรือว่าแล้วแต่พื้นที่ก็อาจจะเรียกออกเสียงบ่เหมือนกันเนาะจ้ะคนละอันเด้พี่น้อง อันนี้ <laughs> บ้านอิ๋วเอิ้นหมูยอ อันนี้หมูยอจ้ะอันอย่าสับสนเด้ออันนี้หมูยอ อันนี้หมูยอ หมูยอ หมูยอจ้า อิหยังสิมาหมูยอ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 อยู่นี่วะเนาะนี่ อันนี้ผ่ามาแล้วหนึ่งมาแล้วจ้ะนี่เนาะหมูยอ หมูยอ อันนี้หมูยอต่างกันหม่องใดพี่น้องแล้วก็มีแหนมจ้ะแล้วก็มีแหนมเนื้อหมูหวานเนาะแจ่วบองจ้า มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน มาหมูหยอหมูยออยู่นี่ ข้าวเหนียวจ้า ร้อนๆเนาะหนึ่งมาหอนๆมามามา <coughs> ซิมหมูหยอกันเนาะอืมแหนมพริกอืมทำท่ากัดพริกปะสิว่าอีกละหลังกล่องปะสิไปให้ย่อยย่อยได้เนาะพี่น้อง อืม หมูยอจ้ะอันที่จริงก็หมูยอเหมือนกันนั่นแหละเนาะ <laughs> แต่ว่าภาษาอีสานบ้านอิ๋วเอิ้นหมูยอแจ่วบองอืมเสียดายบ่มีผักเนาะจ้ะคำต้นๆ สลักผ้าหวานเนาะคำต้น อืม ใส่อันนั้นด้วยเนาะต้มก๋วยจั๊บ อืมข้าวเหนียวกับเหนียวสมซื่อ ติดมือขนาด ว่าแม่นไปเล่นดินทรายมาเนาะพี่น้อง ขอตัวไปกินต่อเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย